สวัสดีครับทุกคนจากคลิปก่อนที่ผมพูดถึงโปเกมอนที่โดนมนุษย์กินไปนะครับ มีหลายๆคนบอกว่ามันค่อนข้าง dark นะครับ องค์กรพีต้าต้องเข้า คราวนี้ผมก็เลยเอาเรื่องที่ soft ลงมาหน่อย แต่ก็ยังอยู่ในเรื่องของกินนะครับ แต่จะเป็นเรื่องของกินที่โปเกมอนผลิตออกมาโดยที่มันไม่ต้องเจ็บตัว หรือว่าอาจจะเจ็บตัวนิดหน่อย ถ้าเทียบกับสัตว์บนโลกของเราก็น่าจะเหมือนกับไก่ไข่นะครับที่ออกไข่ วัวนมให้น้ำนม หมูให้เนื้อ3ชั้น อันหลังนี่ไม่ใช่ละล้อเล่นนะครับ ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าในโลกของโปเกมอนนั้นจะมีโปเกมอนตัวไหนบ้างที่สามารถผลิตของกินออกมาให้มนุษย์หรือโปเกมอนด้วยกันกินได้บ้าง ไปเริ่มที่ตัวแรกกันเลยครับ ไล่ตาม gen ไปแล้วกันนะครับ เริ่มที่พารัสโปเกมอนแมลงที่มีเห็ดโตขึ้นที่หลัง ที่เห็ดโตบนหลังของมันได้นั้นเป็นเพราะว่ามันติดเชื้อรามาจากแม่มันตั้งแต่แรกเกิด น่าจะเป็นเชื้อราคล้ายๆในเกม The Last of Us นะครับ เห็ดที่มีสีเขียวแดงบนหลังของมันถูกเรียกว่าโทชูคาโซนะครับ ซึ่งสามารถเด็ดออกมาได้ตลอดเวลา แต่เมื่อเด็ดมันออกมาแล้วไม่นานเห็ดก็จะเติบโตขึ้นกลับมาบนหลังเหมือนเดิม ซึ่งเป็นผลจากเชื้อรานะครับ เห็ดของมันเป็นที่นิยมในหมู่นักสะสม และมีประโยชน์ทางยา ซึ่งมันจะถูกนำไปทำยาที่มีความเชื่อกันว่า ถ้าใครกินเข้าไปแล้วจะช่วยยืดอายุของผู้กินได้ เป็นยาอายุวัฒนะนั่นเอง คล้ายๆกับเห็ดหลินจือในชีวิตจริงเรานะครับ ไปที่ตัวต่อไปครับลัคกี้กับฮาปินัส โปเกมอนสองตัวนี้ก็เป็นโปเกมอนที่จิตใจดีนะครับ มันจะชอบแบ่งปันไข่ที่อยู่ในกระเป๋าหน้าท้องของมันให้กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ไม่ว่าจะเป็นโปเกมอนหรือมนุษย์ แต่มันจะไม่แบ่งปันไข่ให้กับคนที่มีจิตใจชั่วร้ายเด็ดขาดนะครับ ลัคกี้กับฮาปินัสจะออกไข่ในทุกวันเป็นเรื่องปกติ ว่ากันว่าไข่ของมันจะอร่อยมากขึ้น ถ้ามันได้รับการเลี้ยงดูมาเป็นอย่างดี ไข่ของมันถูกใช้เป็นส่วนผสมในการทำอาหารในภัตตาคารชั้นสูง เนื่องจากว่ามันมีคุณค่าทางโภชนาการมาก อย่างไรก็ตามโปเกเด็กซ์ในภาคอัลตร้ามูนมีบอกเอาไว้ว่า เนื่องจากในอดีตไข่ที่ท้องของพวกมันถูกคนกินมากเกินไป ประชากรของพวกมันจึงเหลือน้อยมากๆ นอกจากนี้ยังทำให้มันวิ่งเร็วขึ้นอีกด้วย เนื่องจากว่ามันต้องหนีจากคนที่มีจิตใจชั่วร้ายอยู่บ่อยๆ อ้าว อย่างนี้มันเข้าข่ายโปเกมอนที่ถูกกินนะครับ แต่ทำไมในปัจจุบันลัคกี้กับฮาปินัสมันถึงแบ่งไข่ให้กับคนอื่นล่ะ ถ้าให้ผมเดาก็น่าจะเป็นเพราะว่ามันน่าจะเหมือนกับไก่ไข่นะครับที่ออกไข่ให้เรากิน ซึ่งไก่ไข่ก็สามารถออกไข่ได้ทุกวันเหมือนกัน แต่ว่าถ้าไม่มีเชื้อของตัวผู้มันก็จะไม่สามารถฟักตัวได้นั่นเอง นี่ก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ลัคกี้กับฮาปินัสที่ไม่ได้ผสมพันธุ์สามารถแบ่งปันไข่ให้ผู้อื่นได้โดยสนิทใจนะครับ ไปที่ตัวต่อไปครับมิวแทงโปเกมอนวัวนมจาก gen ที่ 2 มันเป็นโปเกมอนที่สามารถผลิตน้ำนมออกมาได้ โดยมนุษย์ได้ตั้งชื่อมันว่าโมโมมิวนะครับ ซึ่งมิวแทงนั้นจะผลิตน้ำนมออกมาได้มากกว่า 5 แกลลอนต่อวันเลยทีเดียว ซึ่งคนยังเอานมของมันไปทำเป็นโยเกิร์ตอีกด้วย นมของมิวแทงนั้นอยู่กับผู้คนมาตั้งแต่ในสมัยโบราณ นมที่ผลิตจากมันมีรสหวานและมีคุณค่าทางโภชนาการสูง สามารถใช้รักษาโปเกมอนและมนุษย์ที่ป่วยหรือเหนื่อยล้าได้ แต่มีคำเตือนนะครับว่าอย่ากินมากเกินไป เพราะจะทำให้ปวดท้องหรืออ้วนขึ้นได้ ว่ากันว่ารสชาติและโภชนาการของนมมิวแทงนั้นจะดีขึ้นตามคุณภาพของทุ่งหญ้าที่มันอาศัยอยู่ และรสชาติของมันก็ยังเปลี่ยนไปตามฤดูกาลอีกด้วย นอกจากนี้มิลแทงอาจจะป่วยได้นะครับ หากมันไม่ได้รีดนมออกมาในทุกวัน ก็เป็นโปเกมอนที่เกิดมาเพื่อทำให้ผู้คนมีนมดื่มเสริมสร้างแคลเซียมในกระดูกนะครับ แต่ถ้าอิงจากโลกของเราจริงๆ อาจจะต้องเอานมของมันไปผ่านกระบวนการพาสเจอร์ไลซ์ก่อนเอามาดื่มนะครับ เพราะในนมอาจจะมีเชื้อโรคได้ ไปที่ตัวต่อไปครับซูโบซูโบโปเกมอนเชื้อราอีกหนึ่งตัวที่มีรูปร่างคล้ายเต่านะครับ ข้อมูลของมันบอกเอาไว้ว่ามันมักจะซ่อนตัวในโขดหินเพื่อหลีกเลี่ยงการต่อสู้ แล้วจะเก็บตุนผลเบอร์รี่ไว้ในกระดองของมันเพื่อเก็บเอาไว้กิน จากนั้นผลเบอร์รี่ข้างในกระดองจะถูกหมักด้วยน้ำย่อยของมันจนทำให้กลายเป็นของเหลว เมื่อผู้คนหรือโปเกมอนได้ลองกินแล้วก็รู้ได้เลยว่านี่มันคือน้ำผลไม้แสนอร่อยนะครับ นอกจากนี้ใน anime ตอนที่ชื่อว่าซูโบซูโบปะทะมันดาซูโบมิ ก็จะมีตัวละครคุณตาคนหนึ่งนะครับที่จะเลี้ยงพวกมันเอาไว้เพื่อที่จะเอาของเหลวในตัวมันมาทำเป็นยาอีกด้วย ของเหลวในตัวมันนี่นอกจากจะอร่อยแล้วยังมีประโยชน์อีกนะครับ ตัวต่อไปครับโอคุตัน โปเกมอนปลาหมึกมันมีความสามารถที่จะพ่นน้ำหมึกออกมาได้จากปากของมัน ซึ่งมันมักจะใช้ในการพรางตัวหรือโจมตีใส่ศัตรู ซึ่งในน้ำหมึกของมันมีสารที่ทำให้ประสาทรับรู้กลิ่นของศัตรูนั้นแย่ลงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามในภาคอัลตร้ามูนมีบอกเอาไว้ว่าน้ำหมึกสีดำสนิทของโอคุตันที่มันพ่นออกมานั้นสามารถใช้ในการปรุงอาหารได้ สงสัยว่าน่าจะเอาไปทำสปาเกตตี้เส้นหมึกดำแน่ๆเลยนะครับ ไปที่ตัวต่อไปครับโทบิอุสจากเจนที่ 3 โปเกมอนที่มีรูปร่างคล้ายกับไดโนเสาร์คอยาว ถึงมันจะมีตัวขนาดใหญ่เทอะทะ แต่เมื่อมันบินกลับคล่องแคล่วจนน่าประหลาดใจ มันใช้คอที่ยาวของมันเพื่อยืดไปถึงยอดไม้เพื่อกินผลไม้ที่คล้ายกล้วยที่มันโปรดปรานมากที่สุด เนื่องจากว่ามันกินแต่ผลไม้ชนิดนี้ไปเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไปนานๆเข้า ผลไม้ชนิดนี้จึงเริ่มงอกขึ้นที่บริเวณใต้คางของมันซะงั้น เป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย ผลไม้สีเหลืองคล้ายกล้วยเหล่านี้โปเกมอนหรือมนุษย์สามารถเด็ดเอามากินได้ แต่มันจะยินยอมหรือเปล่านั้นอีกเรื่องนะครับ ผลไม้นี้จะเติบโตปีละ2ครั้ง เนื่องจากว่าปีกใบไม้ของมันสามารถผลิตน้ำตาลได้อย่างรวดเร็ว ในออโรราถึงขนาดมีฟาร์มปศุสัตว์ของโปเกมอนตัวนี้เลยนะครับ ว่ากันว่าโทบิอุสที่ถูกเลี้ยงในออโรราที่เป็นพื้นที่อบอุ่นทำให้ผลไม้ของมันที่ผลิตออกมาจะมีรสหวานเป็นพิเศษเมื่อเทียบกับภูมิภาคอื่นๆอีกด้วย จะหวานเท่ากับกล้วยไข่ในโลกของเราหรือเปล่าครับเนี่ย ไปที่ตัวต่อไปครับฮายาชิกาเมะโปเกมอนเริ่มต้นประเภทพืชในเจนที่ 4 ที่เปลี่ยนร่างมาจากนายเอโทรุนะครับ มันอาศัยอยู่ในป่า โดยจะออกไปตากแดดในตอนกลางวัน เพื่อให้แสงแดดส่องถึงต้นไม้บนหลังของมัน นอกจากนี้ยังอาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำที่สะอาดอีกด้วย ด้วยพฤติกรรมของมันทำให้ต้นไม้บนหลังของมันจะมีผลไม้ที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ เป็นสิ่งที่ดึงดูดโปเกมอนที่อยู่ใกล้เคียงให้เข้ามากิน ว่ากันว่าผลเบอร์รี่บนหลังของมันนั้นมีรสหวาน มีคุณค่าทางโภชนาการ และอร่อยอย่างแท้จริง มาขนาดนั้นเลยนะครับ ตัวต่อไปครับมิซึฮันนี่กับบีควีนโปเกมอนจากเจนที่ 4 มิซึฮันนี่จะทำตามคำสั่งของบีควีนโดยการให้มันไปหาน้ำหวานจากดอกไม้มาเก็บไว้ที่รัง หลังจากนั้นพวกมันก็ได้ปล่อยสารบางอย่างออกมาจนทำให้กลายเป็นน้ำผึ้งนั่นเอง โดยน้ำผึ้งนี้ตัวของบีควีนนั้นจะเก็บไว้เลี้ยงลูกๆของมัน หรือเก็บไว้กินเองยามหิว มันห่วงแหนน้ำผึ้งนี้มาก โปเกมอนอย่างฮิเมคุมะหรือกาเมลมักจะบุกรุกเพื่อแย่งน้ำผึ้งของมันอยู่บ่อยๆ แต่มิซึฮันนี่ก็จะช่วยพยายามปกป้องนางพญาจากพวกมันเอาไว้โดยไม่สนใจเลยนะครับว่าตัวเองจะตายหรือเปล่า ส่วนใน anime ยังแสดงให้เห็นว่าผู้คนได้เอาน้ำผึ้งของมันมาทำเครื่องดื่ม โดยการเอามาผสมกับนมของมิลแท้งและตั้งชื่อเมนูนี้ว่าโมโมฮันนี่นะครับ นมผสมน้ำผึ้งรสชาติจะเป็นยังไงครับเนี่ย ใครเคยกินก็บอกได้นะครับ ไปที่ตัวต่อไปครับยูกิคาบุริโปเกมอนต้นไม้น้ำแข็ง ในฤดูใบไม้ผลิที่ลำตัวของมันจะมีผลเบอร์รี่สีขาวที่กินได้เติบโตขึ้น ซึ่งเบอร์รี่นี้มีเนื้อสัมผัสของผลไม้แช่แข็งอยู่ ในเขตกาล่ามันมักจะถูกฝูงดารุมักกะร่างกาล่าไล่ล่าเพื่อหวังที่จะกินเบอร์รี่ที่ขึ้นตามตัวมันนะครับ ด้วยเหตุนี้ในฝูงมักจะมียูกิโนโอร่างสองของมันคอยปกป้องจากการรุกรานจากพวกศัตรูนั่นเอง ก็ถึงแม้ว่ามันจะมีของกินอยู่ที่ตัวก็ตาม แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยินยอมให้โปเกมอนตัวอื่นมากินนะครับ ไปที่ตัวต่อไปครับอาบูริบอนโปเกมอนแมลงวันผึ้งจาก gen ที่ 7 มันมักจะม้วนละอองเรณูจากเกสรดอกไม้และน้ำหวานให้เป็นลูกบอลซึ่งถูกเรียกว่า Pollen Puffs นะครับ โดยที่เอฟเฟกต์ของพัฟนี้ขึ้นอยู่กับประเภทของส่วนผสมและปริมาณการใช้ที่แตกต่างกันทำให้เกิดพัฟชนิดต่างๆขึ้นมามากมาย บางชนิดมันใช้ในการต่อสู้ บางชนิดใช้กินเป็นอาหารได้ พัฟเกสรของอาบูริบอนบางชนิดมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก ชาวบ้านในออโรรามักจะนำมาขายเป็นอาหารเสริมให้กับผู้คนนั่นเอง รสชาติมันจะเป็นยังไงครับทุกคน จินตนาการไม่ออกเลยนะครับ ตัวต่อไปครับ มาวิฟโปเกมอนวิปครีมจาก gen ที่ 8 ร่างกายของมันทำมาจากวิปครีมและมีรสชาติที่คนรู้จักมากถึง 9 รสชาติเลยทีเดียว สีและรสชาติของมาวิฟนั้นแปรปรวนอย่างมากขึ้นอยู่กับช่วงเวลาของวัน ทิศทางและระยะเวลาที่มันถูกหมุนในขณะที่ยังเป็นร่างแรกอยู่ เมื่อเทรนเนอร์ที่เลี้ยงมันเป็นอย่างดีจนมันไว้วางใจแล้วล่ะก็มันก็จะตอบแทนผู้เลี้ยงด้วยผลเบอร์รี่บนหัวของมัน ซึ่งรสชาติจะแตกต่างกันไปตามสีของวิปครีมนะครับ เชฟอบขนมในโลกของโปเกมอนนั้นมักจะเลี้ยงโปเกมอนตัวนี้เอาไว้ เพื่อต้องการวิปครีมที่มันผลิตมาทำขนมนั่นเอง ถ้าเลี้ยงโปเกมอนตัวนี้นี่น่าจะช่วยประหยัดต้นทุนไปได้เยอะเลยนะครับเนี่ย ตัวต่อไปครับแคปไซจิโปเกมอนพริกไทยที่มีรสเผ็ดร้อน ว่ากันว่าโปเกมอนตัวนี้ยิ่งตากแดดมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งผลิตสารเคมีที่มีรสเผ็ดมากขึ้นเท่านั้น ฟันหน้าของมันสามารถหลุดได้เองตามธรรมชาติ มนุษย์จึงได้ลองนำฟันของมันไปใช้ทำอาหาร ในภาคไวโอเลตยังบอกอีกว่าอาหารแบบดั้งเดิมในเขตพาเดียนั้นอาจจะมีรสเผ็ดร้อนได้เป็นเพราะว่ามีส่วนผสมของฟันมันอยู่ด้วยนั่นเอง ก็หวังว่าเขาจะเอาฟันที่หลุดเองตามธรรมชาติของมันมาทำอาหารนะครับ ไม่ใช่ว่าไปจับมันมาถอนฟัน ถ้าเป็นอย่างหลังนี้น่าจะเข้าข่ายทารุณกรรมนะครับ ไปที่ตัวสุดท้ายของวันนี้ครับ โคจิโอและร่างวิวัฒนาการของมัน โปเกมอนหินเกลือจาก gen ที่ 9 นี้ มันเกิดในชั้นหินเกลือที่อยู่ลึกลงไปในใต้พื้นโลก โปเกมอนชนิดนี้มีค่ามากเป็นพิเศษในสมัยก่อน เนื่องจากว่าพวกมันจะแบ่งปันเกลือที่มีค่าออกมา มันจะผลิตเกลือออกมาได้ในขณะที่มันเดินทาง เป็นเพราะว่าพื้นดินไปขูดกับร่างกายของมันนั่นเอง เกลือของมันยังมีสรรพคุณเป็นยารักษาอีกด้วย โปเกมอนตัวอื่นมักจะเข้าใกล้พวกมันเพื่อหวังว่าจะเลียเกลือจากตัวมันนะครับ นอกจากนี้ในเกมภาค Scarlet กับ Violet ผู้คนยังเอาเกลือของมันไปเป็นส่วนผสมในการทำไอศกรีมขายอีกด้วย ซึ่งในเกลือนั้นก็มีสรรพคุณทำให้ไอศกรีมนั้นจับตัวกันมากขึ้นละลายช้าลงนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของโปเกมอนที่สามารถผลิตของกินให้มนุษย์หรือโปเกมอนได้ บางตัวอาจจะผลิตของกินให้ได้ทั้งมนุษย์และโปเกมอน หรือบางตัวอาจจะผลิตของกินให้กับโปเกมอนด้วยกันเองเท่านั้น ถ้าผมลืมตัวไหนไปก็สามารถเสริมได้นะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ